มาจ้า วันนี้กินขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำซาวเนาะ อันนี้น้ำซาวต้มคล้ายๆกับน้ำยาป่านะคะ กระเทียมหอมตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะคะ แล้วหนูก็ใส่ปลากระป๋องนิดนึงเนาะ แล้วก็จะมี อะไรนะ สตอนะคะ กับตีนไก่เนาะ น้ำซาว แล้วก็อันนี้ผักนะคะ แตงกวาเนาะ เป็นถั่วแบนนะคะ ถั่วแบนก็จะคล้ายๆถั่วฝักยาวบ้านเราเนาะ ถั่วงอกสะระแหน่ แล้วก็ผักชีนะคะ ส่วนของสามีก็จะมีมันฝรั่งต้ม บล็อก ดอกกระหล่ำต้มนะคะ บีทรูท แล้วก็สเต็กเนาะ อันนี้หมักสเต็กทำสเต็กสันหมูให้เขานะคะ โอเค มากินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มากินกันเลยค่ะ โซยเลย นี่นะคะ ตีนไก่เน้นๆเนาะ กินแบบบ้านๆนะคะ ต้มน้ำปลาร้าน้ำซาวแบบบ้านๆนะคะ อันนี้ ชอบกินแบบนี้นะคะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างไม่มีเวลาด้วยค่ะ เพราะว่า กว่าจะปั่นน้ำยานะคะ ปั่นของเสร็จนู่นนี่นั่นก็เลยเอาทุกสิ่งทุกอย่างจับโยนโยนลงหม้อแล้วก็ต้มนะคะ อันนี้พริกป่นนะคะ เพิ่มความเผ็ดเนาะ ใส่เผ็ดนิดนึง ที่นี่เขามีผักคล้ายๆบ้านเรานะคะ เพราะว่า ผักทั้งหมดนี้ก็คือซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วแบนเนาะ คล้ายๆถั่วฝักยาว แตงกวา ถั่วงอก สะระแหน่ ผักชีนะคะ หาง่ายค่ะที่นี่ ก็โอเค เล็กไหม
ชอบไหม
แซ่บไหม แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บมาก แซ่บมาก ใช้ช้อนกินพอเป็นพิธีนะคะ อีกแป๊บนึงเดี๋ยวกินไก่ก็จะใช้มือละ <laughs> มาค่ะ แซ่บมาก โอ้
Mhm.
ถั่วแบนนะคะ มันเข้ากันมากเลยเนาะกับขนมจีน มันจะเป็นแบบนี้ ถั่วแบนยาว อร่อยค่ะ ก็วันนี้นะคะ ไปเดินป่ามาเนาะ เหนื่อยพอสมควรค่ะกะว่าจะไปแวะ แต่พอดีก็เดินเพลินนะคะ มันอากาศดีเนาะชั่วโมงกว่า <laughs> จะเป็นเหมือนคล้ายๆสวนสาธารณะกึ่งป่านะคะ มันไม่เชิงว่าจะเป็นแบบ สวนสาธารณะเลย หรือว่าเป็นแบบป่าหรือสวนสัตว์ไปเลยเนาะมันก็จะเป็นสวนสาธารณะที่มี สัตว์ป่าเหมือนสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่ใน สวนสัตว์อะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็ เอาไว้ที่นี่เนาะเหมือนเอามาปล่อยแบบเป็นธรรมชาติของเขาอะค่ะแล้วก็เราก็จะไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่าเขาก็จะแบบหลบซ่อน เหมือนเขากลัวคนด้วยอะค่ะเพราะคนมันก็เยอะวันนี้ก็คือเดินกันเยอะพอสมควรค่ะ ก็ ว่าจะถ่ายสัตว์นะคะให้ดูหลายๆชนิดเนาะแต่มันก็ไม่เห็นนะคะวันนี้ก็เจอแค่ 2-3 ชนิดนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปนะคะลงให้เนาะก็ อาจจะเป็นแบบ ไอเดียนะคะว่าใครอยากจะมาเที่ยวเนเธอร์แลนด์เนาะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรประมาณนี้เนาะก็จะพยายามนะคะพยายามไปให้ได้เยอะ หลายๆสถานที่นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่สถานที่แต่ละสถานที่เขาก็จะไม่ค่อยอนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะคะถ่ายรูปอะถ่ายได้เพราะว่า เหมือนจะไปติดแบบครอบครัวอื่นหรือไปติดคนอื่นแล้วมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสิทธิส่วนบุคคลนะคะบางคนเขาก็ไม่ชอบว่าจะอยู่ในวิดีโอของเราอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะอิ่มแล้วนะคะก็ขอฝากคลิปนะคะ หลังจากที่ไปเดินป่ามาเนาะก็เป็นการกินนะคะขนมจีนกับน้ำซาวนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะก็จะพยายามทำคลิปให้ลงให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะก็มือใหม่หัดทำเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปไหนไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะจะพยายาม ถ่ายนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่สถานที่ท่องเที่ยวของที่นี่นะคะ ฝากช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ